สวัสดีครับ ผมนายกิตติพัฒน์ เพชรสูงเนินนะครับ ทีม E3R รหัสนักศึกษา 67322310182-5 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องงานเครื่องล่าง รถยนต์นะครับ งานเครื่องล่างรถยนต์นะครับ ก็จะมี ประสิทธิภาพในการขับขี่ของรถยนต์ แต่รุ่นแต่ละยี่ห้อนั้นไม่เหมือนกันนะครับ ด้วยหน้าที่ของ แต่ละส่วนที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวรถยนต์นั้น มาพร้อมหน้าที่ในการทำงานแตกต่างกันโดยผู้ใช้ที่รักในการขับขี่ แล้วก็อาจจะมีการตกแต่งเสริมเพิ่มเติม สมรรถนะต่างๆเข้าไป เพื่อให้รถยนต์เกิดประสิทธิภาพในการขับขี่ ตามความต้องการมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการเพื่อความสบาย และตอบโจทย์ความต้องการของ คนส่วนใหญ่ได้ดีที่สุด ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงช่วงล่างของรถยนต์นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ สำคัญนะฮะ เป็นอย่างมากนะฮะ โดยช่วงล่างของรถยนต์คืออะไร และประกอบด้วยอะไร อะไรบ้าง ตามไปดูเลยครับ ระบบช่วงล่างนะครับ คืออะไร ระบบช่วงล่างคือทำเข้าใจง่ายๆนะครับ สำหรับผู้ที่อาจยังไม่เคยรู้ว่าช่วงล่างของรถที่จริงแล้ว คือส่วนใดกันแน่ ก็จะขออธิบายให้เห็นภาพ ให้ชัดเจนนะครับว่าช่วงล่างรถยนต์ก็คือส่วนประกอบของ รถด้านล่างทั้งหมด โดยไม่นับรวมส่วนตัวถังของรถยนต์ ซึ่งเป็นส่วนที่รับรองน้ำหนักทั้งหมดของรถตัวรถยนต์นั่นเองนะครับ และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้รถ ขับขี่รถอย่างมีประสิทธิภาพนะ ต่อไปนะครับ หน้าที่สำคัญของช่วงล่างรถยนต์นะครับ ก่อนอื่นนะฮะคุณต้องทำความเข้าใจกับคุณสมบัติของช่วงล่างรถยนต์ก่อน ว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ โดยระบบช่วงล่างนั้นมีหน้าที่สำคัญต่อไปนี้ครับ 1. รองรับน้ำหนักของตัวรถ ส่วนล่างของรถยนต์มีหน้าที่ในการรองรับน้ำหนัก ตัวรถยนต์เป็นส่วนที่สัมผัสกับพื้นผิวถนน ซึ่งรวมไปถึงล้อรถ ทำให้เกิดความสมดุลต่างๆในการขับเคลื่อนและเป็นส่วนสำคัญที่ให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมไปทิศทาง ที่ต้องการได้นะ 2. รองรับ และป้องกันการสั่นสะเทือน นอกจากช่วงล่าง จะคอยแบกรับน้ำหนัก ของตัวรถยนต์แล้ว ก็ยังทำหน้าที่ในการรับแรงกระแทกหรือแรงสั่นสะเทือน เวลาตกหลุมหรือ ขับบนพื้นสภาพผิวถนนที่ขรุขระ แล้ว โดยคุณสมบัตินี้จึงทำให้ ห้องโดยสารไม่ได้รับแรงสะเทือนจากการตกหลุมหรือวิ่งบนพื้นผิวถนนที่ขรุขระมากนัก 3. รักษาสมดุลของพื้นผิวถนนและตัวรถ อันนี้ผมทำให้ความเข้าใจนะครับ คือทำหน้าที่รักษาสมดุลความสูงของตัวรถต่อพื้นผิวถนน เมื่อเวลาที่รถขับเคลื่อนในสภาพที่ไม่เอื้ออำนวย เช่น ถนนขรุขระ เป็นบ่อเป็นหลุมอะไรประมาณนี้ฮะ ถนนมีชำรุดบ้าง เป็นระบบช่วงล่างนี้ก็จะสามารถปรับระดับของล้อที่สัมผัสกับพื้น ซึ่งจะไม่ทำให้เกิดการกระทบกระเทือน กับตัวพื้นด้านล่างเอง ทำหน้าสี่นะฮะทำหน้าที่ เป็นตัวเบรกหรือชะลอฮะ อันนี้ก็คือ ระบบช่วงล่าง จะมีส่วนของเบรกมือและเบรกเท้าเป็นส่วนสำคัญ ของการควบคุม เคลื่อนที่ของรถยนต์ จึงทำให้เบรกหรือ ชะลอรถได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ต่อไปนะครับ เราจะได้เห็นรูปภาพนะฮะ รูปภาพที่ผมแสดงขึ้นดูนี่คือ เป็น ลูกหมากนะครับ ส่วนประกอบสำคัญของช่วงล่างมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดอะไรฟัง เมื่อทำความเข้าใจแล้ว ว่าช่วงล่างมีหน้าที่ในการทำงานอย่างไร ทีนี้ มาดูกันนะครับส่วนนี้มีอะไรบ้างไปประกอบบ้าง เพื่อจะให้การดูแลรักษาได้อย่างครบถ้วนและยืดหยุ่น อายุในการใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น ในรูปคือรูปหมาก ลูกหมากถือเป็นชิ้นส่วนสำคัญในช่วงเวลา แบบ เรา สมมติรถแก่นะฮะรถแบบรถอายุที่มีอายุ ลูกหมากเนี่ยมันต้องควรเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดให้ฟังคร่าวๆนะเดี๋ยวผมอธิบายลูกหมากก่อนนะ ลูกหมากถือว่าเป็นชิ้นส่วนสำคัญในช่วงล่างของรถยนต์เลยซึ่งเป็นปัจจัยที่คอยทำให้รถยนต์ขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพและส่งผลต่อระบบบังคับเลี้ยวของรถยนต์โดยเฉพาะ โดยมีลูกหมากที่นิยมใช้ทั้งหมด5ประเภทดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ ในรูปภาพนะครับ เราก็จะเห็น ลูกหมากกันโคลง ลูกหมากแหลก ลูกหมากปีกนกล่าง ลูกหมากปลายแหลกมา เราจะมาอธิบายหนึ่งลูกหมากคันชัก คันชักนะฮะ ก็จะอยู่ระหว่างกับล้อนะฮะนี่เลยครับ นี่เลย คันชัก เนี่ย เขาเรียกว่าคันชัก เป็นลูกหมากที่ยึดติดอยู่ตรง ดุมล้อ ในส่วนระบบบังคับเลี้ยวมีหน้าที่ปรับสมดุลของทิศทาง ล้อเมื่อวิ่งเข้าโค้งนะครับ ลูกหมากแรกนะฮะนี่ครับลูกหมากแรก นี่เลย ลูกหมากแรกนะครับเป็นลูกหมากที่ช่วย ถ่ายทอดแรงจากการหมุนเลี้ยวมาเป็นเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับ ก็ เป็นลูกหมากแหลกนะครับ ลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ในลูกหมากปีกนกนะครับ บนล่าง มีความสำคัญในการทำงาน ทำให้ล้อเคลื่อนที่ไปทิศทางต่างๆได้ระยะอิสระ ทั้งทางพื้นผิวสภาพปกติหรือทางต่างระดับที่มีความลาดชัน ลูกหมากกันโคลงนะฮะนี่ครับคือลูกหมากกันโคลงจะเป็นด้ามยาวๆลูกหมากกันโคลงเป็นลูกหมากที่ทำหน้าที่ช่วยรับแรงกระแทกเพื่อ ให้เกิดความนุ่มนวลของตัวรถยนต์ครับ ลูกหมากคันส่งกลางฮะ เป็นลูกหมากที่มีหน้าที่ถ่ายทอดแรงจากการเลี้ยวมาเป็นแนวตรงเช่นเดียวกับลูกหมากแหลกนะฮะ นี่นะ นี่เลย นี่เลยเป็นเดียวกันฮะ ต่อไปนะครับ โชคอัพนะครับ สิ่งสำคัญเลยครับคือโชคอัพนะครับเวลาเรา ตกหลุม หรือว่าทาง บนถนนขรุขระอย่างเงี้ยครับ เวลารถเรากระแทกแรงๆเนี่ย ห้องโดยสารเนี่ย เราแทบไม่รู้สึกเลยนะว่า เราตกหลุมอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะโชคอัพนะฮะเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญของมีหน้าที่ในการควบคุมการยุบและยืดตัวของสปริงและแหนบนะฮะช่วยรองรับแรงกระแทกนะครับพร้อมลดการสั่นสะเทือนของรถนะฮะ ซึ่งถ้าขาดส่วนนี้ไปนะฮะ ก็จะทำให้การเกิดทรงตัว รถได้ยากนะ เมื่อขับขี่ไปบนพื้นผิวที่ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ เยอะนั่นเองนะฮะ โชคอัพนะฮะมีความจำเป็นนะครับคือ การตกหลุมตกบ่อ ถ้าเราไม่มีโชคอัพ การไม่มีความยืดหยุ่นนะฮะไม่มีความยืดของตัวสปริงเนี่ย ทำให้รถเราอาจจะ เกิดความรับบาดเจ็บได้ในห้องโดยสารแต่ถ้าเรามี โชคอัพแล้วนะฮะติดตั้งแล้วนะฮะเราจะสามารถ ไม่ได้รับความแรงกระแทกในห้องโดยสารนะฮะเราจะไม่แทบจะไม่ได้รู้สึกเลยนะฮะ ต่อไปครับ ชุดคานส่งนะครับ ชุดคานส่งนี่เป็นชุดอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถยนต์ ทำให้มีความเสถียรภาพ ในการขับเคลื่อนเกิดความควบคุมได้ง่าย หากกรณีเสียหลักและยังช่วยเพิ่ม สมรรถนะที่มีประสิทธิภาพให้กับยางรถยนต์ นอกจากนี้มีหน้าที่ในการลดแรงสั่นสะเทือนไปได้อย่างดี นี่คือส่วนประกอบหลักของช่วงล่าง รถยนต์ที่ผู้ใช้รถน่าจะต้องทำความเข้าใจและศึกษาองค์ประกอบต่างๆ เพราะการขับรถยนต์ทุกวันนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ชำรุดไม่ว่าเป็นส่วนประกอบใดก็ตามแต่ อาจจะส่งผลให้ไม่สามารถใช้งานได้ จึงทำให้ ต้องเข้าใจวิธีการทำงานและคุณสมบัติของอุปกรณ์ชิ้นส่วนในตัวรถให้มากขึ้น นี่คือชุดคันส่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แรก เคยเห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ชุดคันส่งนะครับ มีขายตามทั่วไปของร้านอู่ทั่วไปนะครับ รูปแบบ ของระบบช่วงล่าง รถยนต์มีอะไรบ้าง ทุกคนรู้ไหมครับ ผมจะพาไปดูเลยครับ สำหรับรูปแบบ ระบบช่วงล่างรถยนต์ฮะ มีจำแนกอย่างง่าย มีอยู่ด้วยกันแหละทั้งหมด3แบบนะก็คือแบบตายตัวแบบอิสระและแบบกึ่งอิสระนะ ช่วงล่างแบบตายตัวนะ เป็นระบบช่วงล่าง เก่าแก่ดั้งเดิมระบบช่วงล่างแบบอาศัยน้ำหนักจากชุดช่วงล่างเอง ในการให้ทำล้อเกาะถนนอยู่ตลอดเวลาโดยมากแล้วออกแบบให้ตอบสนองกับระบบเพลาแข็ง โดยมีชิ้นส่วน ที่ยึดติดกับชุดเพลาแล้วเกาะติดอยู่กับตัวถังล้อเพื่อซับแรงกระแทกหรือ กระทำที่เกิดขึ้นซึ่งข้อดีก็คือไม่ต้องมีการตั้งค่าและบำรุงรักษาอะไรมากมาย ปัจจุบันก็มักพบเห็นในกลุ่มของรถกระบะที่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะได้ดี และไม่ต้องดูแลรักษา มากนั่นเอง ต่อไปนะครับ ช่วงล่างแบบอิสระ ช่วงล่างแบบอิสระก็คืออะไรเป็นระบบช่วงล่าง ที่เป็นปัจจุบันนิยมใช้กันเองนะฮะ เนื่องจาก มีความสามารถในการตอบสนองขับขี่ที่ดี และมอบความนุ่มนวลในการขับขี่ได้มากกว่าข้อดี ของ การช่วงล่างแบบอิสระฮะผมพูดให้ฟังคือข้อดีมันก็คือ สามารถทำให้การทำงานของทั้งสี่ล้อเป็นอิสระจากนั้น ดังนั้นถ้าหากว่าล้อใดล้อหนึ่ง มีการซับแรงกระแทก จากถนนก็จะไม่ส่งผลกับอีก3ล้อที่เหลือ จึงทำให้รถสามารถ เกาะถนนไม่ได้ ช่วยให้มีความมั่นใจในการขับขี่และมีความนุ่มนวลมากนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียของช่วงล่างแบบนี้ก็คือ มีค่าใช้จ่ายการดูแลรักษาระยะยาวค่อนข้างแพงพอสมควรเลยทีเดียว ช่วงล่างแบบอิสระก็ พอสมควรนะครับที่จะอาจจะใช้จ่ายเยอะนิดนึงนะฮะแต่ก็ ลดตัวเองฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับก็ ทำไปนะครับ ต่อไปนะช่วงล่างแบบกึ่งอิสระ ก็เป็นระบบช่วงล่าง แนวคิดใหม่ที่มีการใช้ คานแข็งด้านล่าง คล้ายกับในช่วงล่างแบบตายตัวแต่แทนที่ ตัวซับเฟรมที่ออกมาแบบให้ ล้ออยู่อิสระ ทางด้านปลายแล้วติดตั้งอยู่โชคอัพไว้ควบคุมล้อตรง บริเวณส่วนปลายแขนของซับเฟรมนะฮะ หรือเรียกว่า trailing arm โดยสิ่ง ที่เหมือนกับช่วงล่างตายตัวก็คือค่ามุมต่างๆจะถูก เซตไว้ให้คงที่ในการใช้งานโดยจะมีเพียงช่วง อาร์มเท่านั้นที่สามารถเคลื่อนที่ในแนวตั้งได้ ซึ่งข้อดีของช่วงล่างแบบนี้ก็คือ มีต้นทุนที่ไม่แพงและติดตั้งง่าย จึงทำให้นิยมติดตั้งในกลุ่มรถยนต์ นั่งขยะขนาดเล็กหรือพวก อีโคคาร์ พวกอีโวพวกเล็กนะครับ แต่ช่วงล่างแบบนี้อาจจะยังตอบสนองการขับขี่ได้ไม่ดีเท่ากับช่วงล่างแบบอิสระครับ เราไปนึกก่อนแบบว่าช่วงล่างแบบอิสระกับช่วงล่างแบบกึ่งอิสระมันจะแตกต่างกันตรงที่ ช่วงล่างอิสระมันต้นทุนอาจจะแพงก็จริงแต่ว่ามันจะทำให้ รถเรา มีประสิทธิภาพการใช้งานมากขึ้นและก็ ปลอดภัยในการขับขี่ของเราด้วย อายุของการใช้งานช่วงล่างนะฮะผมก็จะมาบอกนะครับการใช้งานช่วงล่างนั้นก็คืออยู่กับลักษณะการใช้รถแต่ละคนนะแต่ละคันด้วยถ้าหากแบบ คันไหนมีการใช้งาน สมบุกสมบันนะฮะอย่างช่วงล่าง ไปไวกว่ารถยนต์มีการใช้ งานตามธรรมดาและได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีดังนั้น อาการที่บ่งบอกช่วงล่างของรถยนต์กำลังจะเสื่อมสภาพ ก็ให้ลองสังเกตดูว่า เวลาขับรถแล้วเรารู้สึกอาการในขณะที่ขับโค้งเข้าโค้งมีรู้สึก แปลกๆเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือเปล่า การซับแรงกระแทกมีอะไรดูผิดแปลกหรือเปล่า ถ้าหากไม่พบ ก็เดาเลยนะฮะว่าช่วงล่างของคุณ ถ้าหากพบว่าไม่เหมือนเดิมก็เดาเลยนะฮะก็สันนิษฐานไปเลยว่าช่วงล่างของคุณไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็อาจจะมีอาการเสื่อมสภาพลงแล้ว ซึ่งพบ อาการผิดปกติแต่ยังไม่มากแนะนำให้ลองตรวจสอบช่วงล่าง ของรถยนต์ด้วยตนเองเสียก่อนโดย เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสภาพช่วงล่างเบื้องต้นได้ ในส่วน ของการตรวจถูก เช็คยางร่องรอยการซึม ของโช้คเหล่านี้เป็นต้น พูดง่ายๆ ให้เข้าใจนะครับก็สำหรับที่ ไม่เคย รู้ว่าช่วงล่างของรถยนต์ คือส่วนไหนช่วงล่างของรถยนต์คือส่วนประกอบด้านล่างทั้งหมดโดยไม่นับ พวกตัวถังของรถยนต์ซึ่งเป็นส่วนของรับน้ำหนักของทั้งหมดของรถยนต์ และ ที่สำคัญ ทำให้ขับขี่มีประสิทธิภาพมากอีกด้วย ก็นี่ครับ เป็น งาน ช่วงล่างเครื่องยนต์นะ ก็จะประมาณนี้นะ มันไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะฮะมันเป็น งานเครื่องล่างทั้งหมดมันเป็นข้างล่างทั้งหมดของรถยนต์ยกเป็นตัวถังนะฮะ เช่นผมที่พูดมาเช่น โช้คอัพ แร็ก คันส่ง พวกนี้ฮะที่ผมพูดมาเนี่ย มันเกี่ยวกับช่วงล่างหมดเลยฮะก็วันนี้ผมก็อธิบาย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับขอบคุณครับ ครับนี่ก็เห็นเหล็กสีขาวไหมครับสองแท่งนี้คือโช้คที่ไม่มีสปริงนะครับถ้าวิ่งในพื้นถนนที่เรียบก็จะวิ่งได้ปกตินะแต่ว่าถ้ามี ถนนขรุขระอย่างนี้มีเนินมีอะไรบ้างเนี่ยจะรถกระเด้งกระด้างนะครับจะทำให้การ ยุบตัวรถไม่เสถียรในคลิปนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้จะไม่มีการ ยุบตัวแบบสมดุล นี่จะมีแหนบนะฮะเป็นส่วนนะอีกส่วนหนึ่งอีกอุปกรณ์ที่สำคัญแล้วก็สปริงโช้คอัพ นี่พอใส่โช้คอัพทำแหนบอะไรปุ๊บเสร็จแล้วก็จะเป็นในตามในคลิปเลยครับวิ่งดีขึ้น นุ่มนวลสะดวกต่อการวิ่งในพื้นถนน นี่คือสปริงนะครับวิธีการทำงานถ้าตกหลุมก็จะยืดหยุ่นอย่างนี้ เวลาประกอบเสร็จนี่ครับเวลาตกหลุมแรงรถจะแทบไม่เป็นไรนะ ห้องโดยสารนี่คือการทำงานใส่โช้คอัพนะ ดีมากๆนะครับ